สวัสดีครับน้องๆที่น่ารัก พบกันเป็นวันที่สองแล้วครับในข้อถัดมาของเรื่องพหุนามนะเมื่อวานนี้เป็นไงครับ พอได้ไหมเฉลยสั้นไปหรือเปล่า นะบางคนคิดในใจเลยนะเห็นไหมนะแต่ว่าเมื่อวานพี่ก็ยังทดให้นะเพราะถือว่าเราเรียนกันเป็นจำนวนมากนะดูคลิปนี้เป็นพันเป็นหมื่นคนนะครับนะก็เลยยอมเขียนให้อย่างละเอียดทุกคนมาครับวันนี้ กำหนดพหุนามเอกลักษณ์ ด้านซ้ายเท่ากับด้านขวาสามวงเล็บคูณกันแล้วถามใครนะ ถาม A บวก B ทุกคนดู ปื๊ด ถาม A บวกไม่ใช่ A คูณ B ไม่ใช่ A บวก B ถาม A คูณ B เมื่อวานถาม A บวก B ไปแล้ววันนี้ถาม A คูณ B น้อง มีใครคิดจะคูณสามวงเล็บนี้ออกมาไหม แล้วก็มาเทียบกับ ด้านซ้ายมือก็จะรู้ค่า A ค่า B จากนั้นก็จับ A มาคูณกับ B เหนื่อยไหมเหนื่อยถ้าทุกคนมีไหวพริบปฏิภาณทุกคนครับ โอ้โหนี่มันเทียบในใจนะเอ๊ะขวามือจะเกิดสัมประสิทธิ์ A คูณ B ได้มันต้องเอาพจน์ไหนเจอกับพจน์ไหน น้อง ขวามือมันจะเกิด A คูณ B ได้มันต้องเอา ax คูณกับ bx จริงไหม ถึงจะเกิด abx กำลังสอง ถึงจะเกิด abx กำลังสองนั่นแสดงว่าหนูต้องเทียบอะไรครับทุกคน ต้องเทียบ พจน์ x กำลังสอง เห็นไหม เนี่ยในวันสอบทุกคนไม่ต้องเขียนก็ได้นะแต่วันนี้พี่ช้างเขียนให้ก่อนต้องเทียบพจน์ x กำลังสองทุกคน ฝั่งซ้ายมือมีไหมพจน์ x กำลังสองมีใครพูด ศูนย์ x กำลังสองไงเพราะการเขียน x กำลังหกบวกหนึ่งแบบนี้มันคือ x กำลังหกบวก ศูนย์ x กำลังห้าบวก ศูนย์ x กำลังสี่บวก ศูนย์ x กำลังสามบวก ศูนย์ x กำลังสองบวก ศูนย์ x แล้วบวกหนึ่งตั้งแต่ x กำลังห้าถึง x กำลังหนึ่งสัมประสิทธิ์เป็นศูนย์หมดแต่พจน์ x กำลังสองทางขวามือมันไม่ได้มีแค่คู่นี้คู่เดียวนะมันมีมันมีหลายหลายคู่จริงไหมมีใครบ้างทุกคนอ่ะฝั่งซ้ายทุกคนเขียนแบบนี้รอไว้แล้วใครนะนี่ ศูนย์ x กำลังสองเห็นไหมฝั่งขวาพจน์ x กำลังสองมีใครบ้างอ้าวมาเลยน้อง มองให้ดีเอา x กำลังสองคูณใคร คูณหนึ่งคูณหนึ่งที่พี่ใส่เครื่องหมายเจษฎาพรเห็นไหม ติ๊กนะครับเจษฎาพรผลดีนะติ๊กสีชมพูตรงนี้นะนี่คือพจน์ของ x กำลังสองอ่ะชุดแรกคือใครนะเขียนแบบนี้เลย x กำลังสองคูณใคร คูณหนึ่งคูณหนึ่งอ่านี่หนึ่งตัวละยังไม่หมดมีใครอีกน้องเอา x กำลังสองหมดหน้าที่แล้วต่อไปก็เป็นหนึ่ง หนึ่งคูณใครหนึ่งคูณ x กำลังสองแล้วคูณหนึ่งอ้าวมาเปลี่ยนสีการติ๊กบ้างใช้สีน้ำเงินอ้าวหนึ่งคูณใครนะ คูณ x กำลังสอง แล้วก็คูณหนึ่งเห็นไหมมาเลย หนึ่ง คูณ x กำลังสอง แล้วก็คูณหนึ่งหมดหรือยัง ยังไม่หมดอ้าวคู่ต่อไปใครอีก โอ้โหเต็มเต็มนี่ไงสีเหลืองไงแต่ต้องเอาหนึ่งนี่ไปคูณด้วยหนึ่งคูณ ax คูณ bx หนึ่งคูณ ax คูณ bx เห็นป่ะตรงไฮไลท์สีเหลืองจึงกลายเป็นใครนะเร็วนี่หนึ่ง คูณ ax คูณ bx หมดหรือยังยังไม่หมดเหลืออีกไหมเหลืออีกเหลือใครเร็วนี่ไงหนึ่งคูณหนึ่งแล้วคูณ x กำลังสองทุกคนครับใช้ ติ๊กสีอะไรดี ติ๊กสีม่วงกันแล้วกันนี่ไง หนึ่ง คูณใครนะคูณหนึ่งเห็นป่ะอ้าวนี่แล้วมาคูณกับ x กำลังสองเนี่ยทุกคนดูสีจะเห็นเลยเนี่ยหนึ่งคูณหนึ่งคูณ x กำลังสองมา หนึ่ง คูณหนึ่ง คูณ x กำลังสอง หมดไหมพจน์ x กำลังสอง หมดแล้วไม่มีแล้วมีทั้งหมดสี่ชุดที่เกิดพจน์ x กำลังสองทุกคนครับฝั่งซ้ายศูนย์ x กำลังสองลอกมาฝั่งขวาหนูรวมในใจดิไอ้นี้ได้ x กำลังสอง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 รวมกันสามตัวได้ สาม x กำลังสอง คู่นี้หนึ่งคูณ ax คูณ bx ได้ abx กำลังสอง abx กำลังสองโอ้โหเต็มเต็ม ไม่ต้องเขียนบรรทัดใหม่เลย ศูนย์ x กำลังสองเท่ากับ ขวามือทุกคนดึง x กำลังสองออกก็คือสามบวก ab คูณกับวงเล็บ x กำลังสองและทุกคนครับทุกคนก็จับติ๊กเขียวเนี่ยเห็นป่ะ เอาสัมประสิทธิ์มันมาเท่ากันตรงนี้ต้องกลายเป็นเลขศูนย์ ab ก็ตอบใครเลยไม่ต้องไปจับอะไรมากมายคิดในใจเลย ab ก็ต้องตอบลบสามยิ้มอ่อนเลยทุกคนครับเห็นไหมชวบที่พี่วงให้ ab ก็ตอบลบสามก็ตรงกับช้อยข้ออะไรครับตรงกับช้อยข้อสอง สวยงามไหมเนี่ยถ้ามีไหวพริบปฏิภาณเราก็จะทำ นะ โจทย์ในการในเราก็ทำโจทย์นะโดยใช้เวลานิดเดียวมันก็จะทำจำนวนข้อได้มากโอกาสที่น้องสอบติด MWIT ก็จะมากขึ้นไปด้วยเอาละวันนี้ก็เรียบร้อยนะอ่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับไปก่อนครับวันนี้โบกมือแบบนางงามนะครับนะเอาละครับสวัสดีครับ